แน่นอนอยู่แล้ว
คุ้มค่าคุ้มราคาไม่มีที่ไหนอีกแล้ว กำนันกำลังตัด กำลังตัด เฮ็ดเวียกเป็นตัวอย่างพี่น้อง แต่ บอกเฮ็ดบ่อปลาให้ก็เฮ็ด เอาลืมเบิ่งหัวคนไม่หยังนั่น
งองู
เอาไว้เฮ็ดหยัง
พงศกรเนี่ย
เพิ่นเฮ็ดหยังก็บ่นี่ ถามดู
ให้ฉากไหม
เฮ็ดฉากไหม
เปลี่ยนชื่อคณะพร้อม
ฮะ
เปลี่ยนชื่อคณะพร้อม
คือเปลี่ยนชื่อคณะ
จัก
ตะกี้หมอลำนามวิหคเดี๋ยวนี้เด้
แม่น หมอลำเสียงอีสาน หมอลำเสียงวิหค
เออ ก็ว่า
เฮ็ดมันขึ้นเนาะมันขึ้นเนาะ
ติเฮ็ดน้ำหมูอยู่ติเดี๋ยวนี้
ป้าดข่อยนี่แหละ
เพิ่นคือว่าหนีไปนอน
หัวเลี้ยวหัวแรงหัวลักหัวต่อ
นั่นเพิ่นเขาคือว่าหนีไปนอน
ไผว่าจักเทียเดี๋ยวนี้บ่เคย สู้ในลานี้กูเบิ่งแล้ว สอสาราไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ พงศกร กอไก่ก่อน ได้เก้าตัวนั่น
เศร้ารถเลข บ่เล่นแล้ว ถ้ากูถือเลขกูซวยโลด <laughs> อีหลี
ถืออีกแน่งวดนี่
บ่ เอาฟ้าวตัดไว้ เขาสิใส่มือนี่เด้แพ้
เข้าใจอยู่ ข่อยก็ใส่มื้อนี้คือกัน
ใส่หยัง
ค่าแรง
<laughs> เอากูเซ็นบ่ได้ติ
เนี่ยจังซั่นแหละข่อยก็เซ็นคือกันนี่
เซ็นบ่ได้ งานเซ็นบ่ได้แต่ค่าแรงเซ็นได้ คือเฮ็ดเป็นเอาถามเลยไปเรียนมาไส
ฮะ
ไปเรียนมาไส
ไม่เรียนหยังจับจูดแล้ว งามบ่งามก็สร้างในตรงนี้
คุณผู้สร้างงาน
เป็นแต่อยู่ลุงที่ว่าพุ่นนะ คันไปอยู่ลุงที่ว่าผู้ใดเฮ็ดหยังว่าเป็นเขาไปรวด
ลามันสิเกินหมอลำซิ่งบ่นี่ มันสิเกินหมอลำซิ่งบ่ เกินอยู่ เฮ็ดเป็นเบิดส่วนตัวอย่าง
ข่อยบ่ทันทะเลาะกับเจ้าอยู่เด้
ทะเลาะเรื่อง
เรื่องนี้ไปเที่ยวแพเที่ยวหยังเหรอวะ
เที่ยวแพไส
เมื่ออยู่นครพนมนั่น
บ่ได้หนี
นั่น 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 นั่น
บ่ได้หนี
เจ้าก็บอกข่อยแน่
บ่แม่นพี่อุ้ยพาไป ข่อยฉันบ่รู้เรื่อง พี่อุ้ยพาไป
ข่อยสิได้พาเขาขี่รถบัสไป
<laughs>
เจ๊งก็มองเลยเจ้า
ไปเบิดรถบัสได้อยู่เอาถาม
เจ๊งก็มองเลยอีหลี
ว้าวไป วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ ทางไป บอสนก กำลังพากันเฮ็ดอยู่ครับ ซ่อมแซมนะครับหลังจากที่ฉากเขาพังแล้วครับ ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงติดจอผมก็สลับไม่ครับผมสลับจอ แต่กำลังเอาจอขึ้นไปติดข้างบน จอ
ใครอยู่แล้วซื้อพงศกรมันตัดง่ายอยู่
เออ
กันซื้ออัครเดช <laughs> จัง อันนี้พงศกรมันตัดง่ายเลยนี่
เออ
แล้วนามสกุลใส่เองคิดยากอีกอยู่หนึ่งทางเง่าครับ
ใครอยู่เนาะ
พงศกรแสนปากนี่ยังเง่าอีก
เออ
นี่พงศกรมันตัดง่ายๆแบบว่าบ่มีโค้งมีหยัง
เออ
อัครเดชจัง
ใครอยู่ประมาณนี้ก่อนนนนภัสกรพงศ์ <laughs> พอพงศกรว่าคือขวัญดาราเก่าค่ะนะ
ครับครับแมนแมนครับหัวหน้าครับ
ที่พอแล้วคิดว่าที่พอแล้วคิดว่าตั้งแต่สมัยตะกี้
คนนั้นกับพ่อกระจอกเนี่ย
ตะกี้พ่อเขียวแล้วเป็นพระเอกอยู่คนดาราตัว
โอ้ยคำสันคำสอนมัน นั่นเฮ้ยไปรับอยู่ฟังผมว่ามันเล่าหลายที่
พูดแล้ว เป็นหยังพอ เป็นหยัง ทำมาสวดมันบอกสิ นี่ครับขั้นตอนการเฮ็ดครับ ตัดตัวหนังสือใส่ คือถือว่าเป็นการแก้เคล็ดก็ได้ครับ หลังจากที่เวทีเฮาล่มครับ เดิมที่ก็มีคนบอกอยู่ครับว่าให้ใส่ชื่อวงว่า หมอลำเสียงวิหคแต่ว่าด้วยความที่นี่ไหมครับป้ายใหญ่ นี่ครับป้ายใหญ่ที่ผมสั่งมาตั้งแต่จีนนะครับ ที่เป็นหมอลำนามวิหคได้สั่ง คำว่าหมอลำนามวิหคไปแล้วนะครับก็เลยจำเป็นต้องใส่ชื่อวงว่าหมอลำนามวิหค บัดนี้พอตอนนี้มา
เมื่อวานนี่หัวหน้าโนกหากแตกเนาะ
เป็นหยัง
ไปซื้อของหัวหน้าโนกหากสองเที่ย
คือหาก
ซื้อของหมดหลาย
ตี
วินสั่น
ซื้อของไปหลายเลยวิน จังสิกว่า
อีดีแล้วว่าดิ
เออ
เฉพาะแผ่นอันนี้8 แผ่นนี่
เออ
15,000นี่
แปดเพชรยังมา15,000
เอาให้บอกมันเบื่อไปก่อน
ความเบื่อจงอยู่ เนาะ มันวานใครอยู่เราซื้อพงศกรมันสั่นปะเนาะคันเราซื้อว่าอัครเดช มาเปิดยังละเพลงจังสิบาดนี้ แค่ นี่ครับก็เลยมีการเอาเฮ็ดขึ้นใหม่อีกครับ เฮ็ดขึ้นใหม่ด้วยกันว่าจากเดิมที่คือหมอลำเสียงหมอลำนามวิหคครับบัดนี้ก็มาเพิ่มเติมเป็นหมอลำเสียงวิหค นะครับเพื่อให้ มันเป็นการแก้เคล็ดนะครับ เปิดลำโพงพร้อมครับ ตอนนี้ จอก็ใช้ได้ครับมื้อนี้ผมให้ ทีมงาน ที่ช่างไปเฮ็ด เป็นโครงกลางก่อนครับ เอาขึ้นเต็มตรงกลางนี่ตรงกลางทั้งหมด บล็อก 72บล็อกครับ72บล็อกนี่ อาจจะมีชำรุดเสียหายแน่ก็จะเป็นแตกน้ำขอบพี่น้องเห็นว่ามันแตกน้ำขอบ แตกน้ำขอบ แตกน้ำขอบนั่นยังนะครับก็ถือว่าใช้ได้เพราะใช้ได้อยู่ อาทิเช่น นะครับตรงนี้คือกัน นะครับตรงนี้คือกันครับ มันจะมีหม่องแตก นะครับ และอีกสองบล็อกมันพังที่มันพังจริงๆมันพังประมาณ2บล็อกครับ นกก็เลยให้เอาไปซ่อม นะครับมื้อนี้พงศกรเพชร ลักเก็ตเพิ่นไปลักเก็ตผ้าม่านมา ไปผ้าม่านมาใส่เวทีเพราะว่า เวทีซุมื้อนี้มีตั้งแต่เวทีแบบสมัยใหม่นะครับก็เลย เฮ็ดเป็นแบบ สมัยเก่าพร้อม แบบร่วมสมัยนะครับสมัย แบบ สมัยเก่าร่วมสมัยแบบไปวะงงบ่เองงงเอง นะครับก็คือเฮ็ดให้ คือแต่ก่อนนี่สมัยก่อนสิมีแต่ผ้าม่านนั่นบ่ครับแล้วก็สิบ่มีจอแต่ซุมื้อนี้เพิ่มจอเข้ามาเพื่อเล่นกราฟิกเพื่อ
ฮะ ดับตึงรวดไปหัวหน้าไป
เพิ่ม แสงสีเสียงให้มันดูอลังการ
บ่คักใจติเลยก็ได้ขึ้นไปเองแท้
งามตา นะครับจะได้ฝากไว้ครับพี่น้องครับหมอลำนามวิหคหรือหมอลำเสียงวิหคนี่แหละพี่น้องครับนกพงศกร
โอ้ย
นะครับ
ใจเย็นๆลวดกำลังไปจอบลักอยู่
ไว้ ขอภาษีสองงานเลยเด้อ
เนี่ย
ตอนนี้ศาสตร์เต็มเบิดแล้วพี่น้อง
นครพนมก็สาม
มื้อนี้มีไลฟ์สดครับ
ไปซื้อเขาบอกว่าขายกันโอ้ยบ่ขายก็ให้ในท้อง
ไลฟ์สดกลุ่มปิด
ไปจอบลักลวดอยู่ใจเย็นท้ายอันละ
บ่มีมันบ่มีสังกะสีกันมีได้แท้เลย
โดยเฉพาะสังกะสี เล็กโปรโมชั่นเด้อ <laughs> อันนั้นลักดู ใกล้แล้วครับ นกพงศกร ที่ประมาณนั้นครับ ที่ประมาณนั้นครับ เบื้องหน้าผู้ขึ้นทิศประมาณพี่น้อง เบื้องหน้าผู้ขึ้นทิศประมาณ
บ่ละ
แค่นั้นคือเขียนแค่4ตัวตัวที่หามันแมนบ่บัดนี้
บ่แม่น
ฮะ
ตัวที่หาเป็นเลขเก้าตัวข่อยปีนบ่ถึงมัน
ติดบ่ถือมันลิงบ่ออกมันลิงบ่นั่นเด้ มันเขียนวางในแนวเอาเมื่อนั่นน่ะ
เลขเก้า
ต้องเอาบล็อกของมันมาเปลี่ยนดิบ่ได้เด้นี่
ว่านตัวที่หา มันจะเป็นอัน ทางหลังมันจะเป็นเลขเก้าดอกตัวหนังสือสีดำเลขเก้านะ ค่อยปีนมาถึง มันมีจังหวังจอแบบนี้
มันมีหลายบล็อกเพราะว่าเอาอยู่บ้านพักมานำมาลิงสัญญาณมื้อนั้น
ว่ามันเป็นเลขเก้าไหม อยู่ทางนั้นนี่
ทั้งมอดขึ้นอีกหน่อยคันหัวหน้าเอาซ้ำนั่นถ้านั่นละประมาณพอดีแล้วพอดี
บัตร ตัวนั้นมันสิเป็นเลขเก้าเด้
พอดีพอดี
บักแพ้มันเขียนไว้น่ะ1 2 3 4 5 1 2 3 4แล้วก็เป็นเลขเก้า
ตัว อันเทิงสุดตัวหนังสือสีดำมันจะเป็นเลขเก้านะมันปีนขึ้นไปเว้ย
แมน
ปีนขึ้นไปเพื่อถึงเมื่อนั้น
จังสันมันลิงบ่ไปเด้ เอามาเปลี่ยนเด้อ แมนแมน เรียกก็พอ
ทำยัง
พ่อ
ถามโอได้มีโอวะ
ถาม พ่อถามไปทางคุณ ติดตามเลยนะครับเด้อครับติดตามผลงานของเราคือเก่านั่นล่ะ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ